สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลวันนี้เป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีหลังนะคะ คุมเนื้อหาก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก ไปถึงธันวาคม สองห้าหกหก อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสะไพ่เพื่อเปิดพลังงานดวงให้กับท่านนะคะ เพื่อที่จะเป็น guideline ในการนำไปปรับใช้ ในสิ่งที่บางครั้งเราก็ตัดสินใจไม่ได้ไพ่อาจจะเป็นแนวทาง guideline ให้ท่านได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ พลังงานใบที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยจะเปิดนะคะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก สิบสองใบนะคะ พลังงานนะคะ ใบแรกค่ะ แปดถ้วย หนึ่งดาบ หกดาบ แปดดาบ Wheel of Fortune แปดไม้เท้า อืม The Tower เก้าเหรียญ The Moon สามไม้ ห้าถ้วย สี่เหรียญนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ไพ่ ประจำตัว ตำแหน่งลัคนา หรือตนุลักษ์ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ด้านล่างเป็นไพ่ Tower อาจจะมองได้หลายประเด็นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยอาจารย์มองว่า ชาวราศีตุลบางท่านนะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจค่ะไพ่ขยายเป็นไพ่หนึ่งดาบ ไตร่ตรองครุ่นคิด รอบคอบแล้ว บางท่าน มันถึงเวลาแล้วอะนะคะ ในเรื่องงาน เรามองหาโอกาสอื่นแล้วนะคะไพ่สามไม้เป็นภาพคนนั่งมองดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้า ท่านคิดถึงอนาคตแล้วท่านอยู่ตรงนี้ท่านอาจจะมองว่ามันมันตัน ไพ่แปดดาบมันมันไม่เปิดแล้วมันโอเคมันมันถึงวาระที่เราจะต้อง move on จะต้องไปละ ไปหาสิ่งใหม่ๆที่มันตอบโจทย์นะคะบุตตะเป็นกงล้อเป็นแปดไม้ขยายกันอยู่ การเริ่มต้นที่ใหม่สิ่งใหม่ที่มันดีกว่าที่เดิมอันนี้ไปได้เลยถ้าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นะคะไม่ต้องแบบ ห่วงใยอะไรมากจนเกินไปลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้ ห่วงเพื่อนเก่าห่วงเจ้านายห่วงบริษัทก็มีนะบางท่านก็ ก็ยังมีแบบนั้นอยู่แต่จริงๆแล้ว ที่ใหม่ที่ท่านจะไปเนี่ยอาจารย์มองว่าตำแหน่งบุตตามันเป็น Wheel of Fortune และเป็นดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานอ่ะ เป็นช่วงฤดูการผลัดเปลี่ยนจากฤดูแล้งไปฤดูฝนแล้ว คือโอกาสมาถึงแล้วอ่ะท่านไปได้ค่ะถ้าเป็นเรื่องงานจะถือว่าดีเลยค่ะ นะคะหรือบางท่านก็อาจจะเป็นแค่ บริษัทนะคะมีการปรับ ความรับผิดชอบปรับตำแหน่งเฉยๆก็มีอาจจะไม่ถึงขั้นย้ายก็มี แต่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ นี้เกิดขึ้นในเรื่องงานแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดียังไงก็มองว่าดีขึ้น นะคะ ยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่ท่านยังมีความมั่นคงไพ่ สี่เหรียญและแปดไม้เท้าในเรื่องงาน ที่เห็นขึ้นมาแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของเงินเนี่ย ในตำแหน่งการเงินเนี่ยเราก็จะมองที่ไพ่เหรียญแล้วก็ตำแหน่งกระดุมพระ แล้วก็ลาภะนะคะ กระดุมพระนี่เป็นไพ่หนึ่งดาบเนาะหนึ่งดาบเนี่ยมันแปลพลังงานของความสำเร็จได้ เป็นพลังงานที่ท่านได้ทุ่มเทเต็มที่ด้วย ไพ่ดาบทุกใบจะต้องการแสดงออกนะคะแสดงถึงความรู้ความสามารถของตัวเองในการที่จะ มีการตัดสินใจมี power ในการ ให้คนอื่นยอมรับนั่นแหละถึงจะนำ มาซึ่งรายได้ก้อนใหญ่ๆที่ไพ่เก้าเหรียญเกิดขึ้น งานนี้จะพิสูจน์ความสามารถของท่านแล้วได้ผลประโยชน์ เป็นกอบเป็นกำแล้วท่านเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำที่ไพ่สี่เหรียญในตอนช่วงท้ายปีเนี่ยเป็นเรื่องของการ มาถึงวาระที่ท่าน หอบเงินไว้ในอ้อมกอดน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเงินจึงกว่าจะถึงมาถึงใบสุดท้ายท่านก็จะต้องเหนื่อยพอสมควรน่ะ นะคะเหนื่อยในการที่จะต้อง ปะทะกับอะไรบางอย่าง กับ เพื่อนร่วมงานบ้างกับคู่ค้าลูกค้าอาจจะมีเรื่องของการปะทะทางอารมณ์ที่ท่านจะต้องพยายามสงบสติหรือพยายามนำเสนออะไรก็ได้ที่ ที่เป็นการ โน้มน้าวแล้วก็มีแรงจูงใจให้ในที่สุดแล้วท่านก็ปิดยอดได้ที่ไพ่เก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นจึงมองว่ารายได้น่ะ ท่านยังสามารถที่จะมีรายได้งามๆเข้ามา ได้ด้วยความสามารถของท่านถึงแม้มันจะค่อนข้างบางงานก็ยากนะ อย่างไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งลาภะบางบางอย่างก็ยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถ นะคะไพ่ Wheel of Fortune กับแปดไม้แปดไม้ มันสื่อถึง action ของการต่อสู้นะคะมันเป็นภาพคนที่กำลังต่อสู้กับนกเหยี่ยวซึ่งเหยี่ยวเนี่ยมันมีอุ้งเล็บ แล้วท่านก็เตรียม ความพร้อมเห็นไหมคะสวมถุงถุงมือไว้อะ เอออาจารย์ก็เลยมองว่าชาว ราศีตุลนะท่าน ทำอะไรแบบรอบคอบแล้วก็เป็น ราศีที่มีตาช่าง ตาช่างก็คือความยุติธรรมหรือ การใช้สติปัญญา การใช้ความคิด นะคะท่านมีเต็มที่ในการที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ก่อเกิดความสำเร็จได้ มีเม็ดเงินเข้ามาจากความสามารถการลงทุนของท่านได้เหมือนกันค่ะ ในตำแหน่งสังคมการติดต่อนะคะไพ่หกดาบนั่งทับไพ่เดอะมูน ก็เหมือนที่อาจารย์พูดไปแหละมันก็มีบางช่วงแหละอาจจะขัดแย้งปะทะกับคนอื่นบ้าง แต่การขัดแย้งหรือเรื่องราวอะไรที่อาจจะมีเกิดขึ้น ท่านสามารถที่จะ control ได้ และสงบลงได้ด้วยสติปัญญาของท่านอย่างแน่นอน หรือถ้า มองว่ามีปัญหามากที่สุดอาจารย์มองเป็นความรัก ไพ่ Tower เนี่ยกับแปดถ้วยอะนะคะถ้ายังใช้อารมณ์เข้าหากันบางท่านอาจจะถึงขั้น เลิกราหย่าร้างได้ด้วยเหมือนกัน คือไปต่อไม่ไหวแล้วก็มีนะคะบางท่านจะเป็นอย่างนั้นนะ ถึงขั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับ เรียกร้องความยุติธรรม นะคะไพ่แปดดาบกับไพ่ Tower อาจจะเป็นเรื่อง ขึ้นโรงขึ้นศาลเรียกร้องผลประโยชน์ของอีกฝ่ายที่ ไม่มีความรับผิดชอบ ในในในเรื่องของการ เอ่ออยู่ร่วมกันนะที่เป็นคู่อ่ะแบบนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ ตัวท่านกับคนรักที่จะต้องไกล่เกลี่ยนะอาจารย์มองนะ นอกจากว่าบางครั้งมันก็ไม่ไหวจริงๆก็มีบางคู่อาจจะถึงขั้น แยกทางก็มีในเรื่องของความรักหรือบางคู่อาจจะมองดีก็เป็นการที่ พัดพรากกันเพราะ คนรักท่านไปทำงานทางไกล ไปทำงานต่างประเทศก็ได้อาจจะมีเกณฑ์พัดพรากกันแบบนั้นแล้วก็รีเทิร์นกลับมาใหม่ก็ได้เหมือนกันที่ไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะเพราะเป็นดวงภาพรวมมันสามารถเกิดเป็นได้ในหลายๆเรื่องในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะเป็น แบบเนี้ยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเนาะ ก็มีเหมือนกันการปิดบังซ่อนเร้น อ่าปะทะกันแล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวในในใน ในเรื่องนี้ที่ต่างคนต่างก็แบบอาจจะไม่ยอมกันในช่วงแรกๆอ่ะ นะคะ ด้วยเหตุที่ว่า ชาวตุลเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมความถูกต้องจะต้องมาก่อนน่ะพอคนหนึ่งทำผิด ทำผิดผิดในเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยชาวตุลจะยอมไม่ค่อยได้หรอก นั่นก็คือปัญหาที่จะเกิดเหมือนกันนะคะก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะค่อยๆดูเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งว่า ไปผิดพลาดแบบนั้นเพราะอะไรนะคะอาจารย์มองประเด็นนี้นะ โอเคในเรื่องของ เอ่อ สุขภาพเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เอ่อบางท่านอาจจะมีเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อมีปัญหาความดันอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่สูงวัย หัวใจความดันจะต้องระวังเหมือนกันนะคะที่อาจจะเป็นประเด็นหรือแม้กระทั่งคุณแม่ก็อาจจะมีโรคประจำตัว ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องเตือนเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ด้วยด้วยเหมือนกันที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนในอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของงานเนี่ยอาจารย์มองแน่นอนแหละเมื่อกี้เขาพูดไปแล้วแหละแต่นั่นแหละนะคะไพ่สามไม้เท้าอยู่ตำแหน่งคำว่ากรรมะเนี่ย บางท่านอาจจะเป็นประเด็นในแง่เจ้านายเก่าที่ท่านเคยร่วมงานด้วย อยู่ๆก็ เสนอผลประโยชน์บางอย่างให้กับท่านก็ได้ นะที่ เก้าเหรียญเนี่ยอาจารย์มองว่ามีการเสนอผลประโยชน์เนาะ แต่ท่านก็อาจจะยังลังเลใจอ่ะผู้ใหญ่ท่านนี้จริงเขาก็หวังดีนะฮะในตำแหน่งเดอะมูนไม่ได้เสียนะ เป็นภาพผู้หญิงถือดอกไม้ในมือมีดอกไม้นั่งอยู่บนพระจันทร์เสี้ยว อยู่ในตำแหน่งสุภะอาจารย์จึงมองว่าจะมีผู้ใหญ่และเป็นเจ้านายเก่าหัวหน้าเก่าอย่างเงี้ย นะคะยื่นข้อเสนอดีๆให้ท่านอันนั้นน่ะ มันจะต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวมันถึงจะเจาะได้จริงๆแต่อาจารย์มองว่าก็น่าสนใจ นะคะก็ลองไปเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะคะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆอ่ะนะเออ อาจารย์ก็มองว่าท่านจะต้องตัดสินใจแบบชั่งน้ำหนักให้ดีก็แล้วกันถ้ามีเรื่องราวแบบนี้ในเรื่องของการเสนอ ผลประโยชน์ที่มันเร้าใจเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ ชาวราศีตุลปีนี้ท่านถ้ามีเรื่องของคดีความนะอาจารย์ก็ยังมองเป็นเรื่องของคดีความด้วย ในตำแหน่งสุภาพเป็นมูลเป็นเรื่องอะไรที่มันยืดเยื้อ มานานเนี่ยมันจะถึงขั้นแบบจบแล้วนะไพ่ Tower นี่คือการระเบิดคือการจบแล้วท่านก็ได้รับผลประโยชน์นั้น อาจจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องผลผลประโยชน์ของธุรกิจในครอบครัวธุรกิจกงสี หรือการฟ้องร้องกับหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะคะกับลูกค้าก็ได้ แต่ในที่สุดไพ่ใบตำแหน่งสรุปเป็นสี่เหรียญน่ะ นะคะก็จึงมองว่า ท่านเนี่ยก็ยังได้รับผลประโยชน์นั้น ตามเขาเรียกว่า ตามกฎหมาย ได้รับความเป็นธรรมนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนาะ สำหรับชาว ราศีตุลและอีกอย่างก็ยังมีเกณฑ์ได้มรดกเนาะเมื่อกี้ได้ผลประโยชน์ได้มรดกและมีเกณฑ์ซื้อบ้านได้ด้วยนะในสิ้นปี มีเกณฑ์แบบนี้ เดือนที่ต้องระวังก็เดือนกรกฎาคมเนี่ยระวังให้มากเลยชาวตุลอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของอารมณ์ขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายหรือแม้กระทั่งคนอื่นเข้ามา หาเรื่องหาราวเราได้ง่ายเหมือนกัน นะคะหรือกับคนรักก็ระวังมีปากมีเสียง ความน้อยเนื้อต่ำใจของอีกฝ่ายที่สะสมมานานอาจจะถึงการระเบิดก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวท่านและตัวเขาคือมัน เก็บสะสมมานานไง มันเครียดมันกดดันก็อาจจะถึงวันที่ต้องระเบิดนะคะในเดือนกรกฎาคมต้องระวังให้มากค่ะค่ะ ถ้าเจออะไรก็ต้องมีสติและนิ่งการนิ่งนี่แหละการ สยบปัญหาทุกอย่างได้อาจารย์มองงั้นนะคะไม่โต้ตอบ คนที่ไม่นิ่งคือคนแพ้นะคะ โอเค ในเดือน เอ่อ สิงหาค่ะจะเป็นเดือนที่ดีของท่าน หนึ่งดาบเก้าเหรียญเงินและผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆลอยเข้ามาอยู่ในมือในตะกร้าเนี่ยมีองุ่นเต็มเหรียญหล่นเต็มพื้นเลย นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาจะเป็นลาภลอยก็ได้หุ้นหวยลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งใครมีอาชีพที่เกี่ยวกับเล่นหุ้นหรือ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน อ่ะปังค่ะเดือนนี้รวยมากๆความสำเร็จเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานของท่านเนี่ยไพ่หนึ่งดาบนะคะท่านทำสำเร็จ มันมาถึง จุดที่เราจะต้องรับผลประโยชน์แล้วนั่นเองนะคะในเดือนสิงหาถือว่าดีค่ะดีในเรื่องของเงินเรื่องของงานนี่แหละ เดือนกันยาจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะจะไปอ่ะไปทำงานต่างประเทศก็ได้หรือไปท่องเที่ยวไป ตามที่ท่านต้องการเนี่ยแหละไปได้แน่นอนอะไรที่ติดติดขัดมันจะถูกเปิดละ อ่า The Moon เป็นพระจันทร์ ที่สว่างนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นรูปเหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะคะแต่พระจันทร์เสี้ยวก็ยังมีแสงสว่างใน อ่าเขาเรียกว่าข้างแรมบางทีเนี่ย แรมที่ยังแรมหนึ่งค่ำสองค่ำเนี่ยยังมีแสงสว่างอย่างมากนะคะ มันจะมืดจริงๆก็ต้องเป็นแปดค่ำเก้าค่ำอ่ะเนาะถ้ามองอาจารย์เลยมองว่าถึงแม้จะเป็นเดือนข้างแรมแต่เป็นเดือนที่แสงสว่าง เป็นเดือนที่ยังมีทั้งดวงดาวเต็มท้องฟ้ามีพระจันทร์ที่ส่องแสง นะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะจบได้เลยนะคะเรือกำลังถูกเข็นออกจากฝั่งแล้วอะไรที่ติดมันติดมานานอ่ะอยู่ๆเรือมันเกยตื้น มันออกไม่ได้ใช่มันไปไม่ได้ไม่มีน้ำอ่ะอยู่ๆน้ำทะเลหนุนมาแล้วไปได้แล้วค่ะ อ่าพลังงาน จะถูก เขาเรียกพลังงานลบทั้งหลายจะถูกขจัดทิ้งไปมันถึงเวลาที่ท่านจะต้อง move on จะต้องไปข้างหน้านะ เดินทางไปไหนก็ได้ได้รับความสำเร็จเดินทางไปดูงานไปรับงานใหม่ท่านก็ได้ได้ตามความคิดความฝัน นะคะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือด้วยอาจจะเป็นเทพพระจันทร์ช่วยเหลือท่านอยู่ หรือพลังงานจักรวาลช่วยท่านอยู่ในเดือนนี้มีพลังงานแฝงช่วยเหลือท่าน ขอพรจากเบื้องบนได้นะคะในเดือนนี้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันได้เลย อ่าต่อไปนะคะในเดือน ตุลาค่ะ เป็นไพ่ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือใครมีลูกก็ระวังสุขภาพของเด็กในบ้านลูกหลานบริวารมีปัญหาได้ด้วยแต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะระวังมากที่สุดคือโควิด นะคะ และอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมซ่อมบ้านได้ด้วยนะคะในเดือนนี้เนาะตุลาเนี่ย หรือดีที่สุดท่านกำลังปรับปรุงรีโนเวทบ้าน ก็เป็นสิ่งที่ดีในเดือนนี้นะคะ ถึงยังไงก็ผ่านพ้นอุปสรรคได้แหละค่ะเพราะเป็นสามไม้เท้ายังมองเห็นดวงดาวมองเห็นพระจันทร์นะคะในเดือนนี้มันมีทางออกทุกเรื่องถึงแม้มันจะเจอปัญหาแต่ปัญหานั้นจะได้รับการเยียวยาการดูแลเหมือนคุณแม่กำลังดูแลลูกที่ไม่สบาย ไพ่แปดดาบเนี่ย เป็นความรักใคร่ความห่วงใยที่ มีความจริงใจมากที่สุด ไม่ใช่ไพ่แปดดาบจะเสียเสมอไปนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลเสียนะมันแปลว่าถึงแม้จะมีปัญหาปัญหานั้นท่านก็จะได้รับการแก้ไข เพราะมีคนช่วยเหลือท่านอยู่นะคะ ใครมีเรื่องสัญญาเอกสารเรื่องที่จะต้อง อ่าเดินเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับข้อมูลเอกสารข่าวสารต่างๆเนี่ยรับรองค่ะท่านท่านไปทำได้ ผ่านได้ในเดือนตุลาส่วนเดือนพฤศจิกาเนี่ย พลังงานนะคะสิ่งเก่าๆจะเข้ามาในชีวิตท่านไม่ว่าจะเพื่อนเก่าคนรักเก่า อ่าเข้ามาหาท่านได้โดยเฉพาะความรักอยู่ที่ท่านนะท่านจะให้โอกาสไหม การที่ทะเลาะกันยังไงก็กลับมาอย่างเงี้ยกงล้อชะตามันหมุนกลับมาแล้ว นะคะหรือทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนรัก ในที่สุดแล้วก็ต้องเปิดใจ ก็ต้องกลับมาคบกันใหม่นะคะเหมือนไม่ได้ขาดกันจริงอ่ะ คนเราอาจจะห่างกันไปสักห้าหกเดือนเอาอยู่ๆโผล่กลับมาในแบบที่ท่าน ตกใจเซอร์ไพรส์พอเขามาเซอร์ไพรส์อ่ะเออแบบนั้นเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะในช่วงสิ้นปี นะคะเพราะฉะนั้นพฤศจิกายังแปลว่าท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยกงล้อมหาสมบัติ เงินจากโชคลาภหรือเงินจากการทำมาหากินทำงานของท่านนั่นแหละเงินสิ่งที่ท่านได้แบบทุ่มเทแล้วท่านคิดว่าเฮ้ย มันอาจจะล้มเหลวหรือแม้กระทั่งหนี้สินที่ใครเขา เขายืมเงินท่านไปอ่ะอ่าลูกหนี้ท่านก็จะเอาเงินมาคืนท่านด้วยนะในเดือนนี้ท่านไปทวงได้หรือไม่ทวงเขาก็น่าจะ นำเงินกลับมาคืนท่านเพราะเงินอยู่ในอ้อมกอดท่านแล้วใบสุดท้ายที่เดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นธันวาคมจึงตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆนะรายได้เป็นกอบเป็นกำ รายได้จากโชคลาภได้ด้วยรายได้จากการทำมาหากินของท่านด้วย อาจจะได้เงินจากโบนัสอย่างเงี้ยในสิ้นปีท่านก็ยังมีเกณฑ์ได้นะคะได้ผลประโยชน์แน่นอนหรือความรัก ก็ยังอยู่ในอ้อมกอด ของท่านนั่นแหละ แต่นั่นแหละดูแล้วสี่สี่เหรียญก็เป็นพลังงานแฝงที่ท่านเองก็ ค่อนข้างที่จะยัง อืมในหลายๆอย่างอาจารย์มองชาวตุลยังอยากที่จะ ให้มันดีกว่านี้อ่ะ เออนะคะท่านอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้มันดีกว่านี้อยู่นะคะอาจารย์มองในทุกเรื่องเลย นะสิ้นปีนี้ท่านกำลังจะวางแผนทำอะไรบางอย่างในสิ่งที่ท่านมีเนี่ย ไปไปขยายให้มันเยอะขึ้นอ่าอย่างเงินเนี่ยเอาไปลงทุนตอบโจทย์ให้มันงอกเงยมีดอกเบี้ยเยอะขึ้นก็ได้ หรืออาจจะไปลงทุนทำธุรกิจอะไร ในต้นปี อ่า ปีหน้าหกเจ็ดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนั้น ที่อาจารย์มองเห็นนะคะโอเคเรามาดูไพ่สรุปให้กับชาวตุลค่ะ พลังงานไพ่สรุปให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลท่านได้ไพ่อะไร Queen of Swords ค่ะ เป็นไพ่แห่งความ ขยันความ เด็ดขาดในการตัดสินใจนะคะความเชื่อมั่นในตัวเองพลังงานใบนี้ท่านจะสำเร็จด้วย ความเขาเรียกว่าเคารพตัวเองเชื่อตัวเองนี่แหละไพ่ใบนี้นะท่านจะมีความมั่นใจตัวเองมากๆเลย นะคะ แต่ก็มีพลังงานไพ่เก้าดาบอาจจะมีบางเรื่อง ทำให้ท่าน เหมือนกับ เครียดที่จะต้องไปรับชอบรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่ มีใครบางคนทำเรื่องทำปัญหาไว้ก็ได้นะคะ ท่านกำลังคิดอยู่ว่าท่านจะรับผิดชอบดีไหมหรือแม้กระทั่งความรักสิ่งเก่าๆกลับมาเฮ้ยจะให้โอกาสเขาดีไหมเหมือนท่านก็ยังคิดนะ อ่าเป็นกังวลนั่นเองไพ่ใบนี้นะคะเป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดแล้วเป็นยังไงอีก ไพ่สิบดาบนะคะไพ่สิบดาบอาจจะแปลได้หลายประเด็นอย่างอ่าปัญหาเข้ามาแล้วท่านไม่รับท่านตัดจบก็ได้คำว่าสิบดาบมันแปลอย่างนั้นก็ได้นะคะ ปัญหาต่างๆที่คนอ่า นำเรื่องนำราวมาปรึกษาบ้างนะหรือบางคนก็อาจจะมาขอให้ท่านช่วยเหลือท่านก็กำลังพิจารณาอยู่แต่แล้วในที่สุดแล้ว พลังงานสิบดาบมันแปลว่า ท่านตัดสินใจจบที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในบางสิ่งบางอย่างที่ท่านเห็นว่ามันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวท่านนั่นเองเพราะว่าพลังงานราชินีดาบเนี่ยคือการไตร่ตรองการใช้สติ นะคะไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาอะไรเลยนะท่านจะ เป็นพลังงานที่รักตัวเองเชื่อมั่นตัวเองถึงแม้จะมีช่วงที่ค่อนข้างเครียดหรือ มีช่วงอ่อนไหวในอารมณ์เพราะความสงสารคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แล้วในที่สุดท่านก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับเราเลย มันเป็นผลเสียมากกว่านะอย่างเพื่อนบางคนเนี่ยกลายเป็นว่า จากจากมิตร จะกลายเป็นศัตรูเพราะการที่เรา เอ่อเข้าไปมาก เท่าไหร่ยิ่งเป็นผลเสียนั่นแหละค่ะบางเรื่องมันก็เลยอาจจะต้อง คือ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเยอะ อาจารย์มองว่าชาวราศีตุลน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ขอดูหลังไพ่นะคะ อ่านี่ไงคะสองไม้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ท่านน่ะรู้จักชิ่งออกมาแบบสวยๆไม่ต้องกระทบกระเทือนใจใครเลยถ้ามีปัญหากับเพื่อนหรือกับคน ญาติพี่น้องหรือกับใครก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือนะคะอาจารย์มองเลยว่าท่านจะ สามารถจบปัญหาด้วยไม่กินแหนงแข่งใจกันท่านจะสามารถ รักษาภาพลักษณ์ต่างๆได้ นะคะด้วยคำพูดหมายเลขสองคำพูด two of one คำพูดที่มีเสน่ห์ของท่านน่ะ มีความเด็ดขาดแต่มีเสน่ห์ไม่รุนแรงแต่มีความเฉียบขาดอยู่ ในตัวเอง นะคะไพ่จะบอกงั้นคือปิดได้จบได้ด้วยความ ฉลาดของท่านด้วยการแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาท่านท่านเจอปัญหาท่านสามารถ ตัดจบได้แบบ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะเออประมาณนั้นน่ะนะที่อาจารย์เห็นนะคะโอเคค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ผ่านปัญหาอุปสรรคและประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ